ลูกกลอนบำรุงไก่ชนคุณม็อบบินดีตีแรงหน้าแดงขี้สวย และสมุนไพรหลังชนแก้ช้ำในคุณม็อบ
สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีงานเกรด A เลยนะครับ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ ชุดนี้ก็สะสมไว้นะครับ สวยพิเศษเลยนะครับ สวยจริงๆก็บอกไว้ก่อนว่า ถ้าพลาดชุดนี้ไปเนี่ยจะผิดหวังแน่นอนนะครับนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับเป็นงานออกแบบนะครับ เป็นกึ่งมีดใช้งานนะครับ แล้วก็มีดเชฟมีดทำครัวนะครับ ออกแบบมาคล้ายๆนะครับทรงมีดเดบะของญี่ปุ่นนะครับ เหมือนมีดแร่นะครับ เนี่ยผสมมีดเชฟนะครับ แล้วเพิ่มความยาวเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ เคยเห็นไหมครับที่ทรงนี้ครับประเทศญี่ปุ่นเขาใช้แร่ปลาแบบปลาทูน่าตัวใหญ่อะไรเงี้ยครับ นี่ครับตัวนี้เลยครับ สวยงามมากนะครับ มากับด้ามนะครับไม้พยุงนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ สอง นิ้วนะครับ สันประมาณ ห้า มิลครับ อ่า ตรงกลางจะได้ หก ตรงนี้จะได้ ห้า นะครับ ครับ สวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ นี่ครับ ทำครัว แล่เนื้อ พกเข้าป่านะครับ แคมปิ้ง ฟันกิ่งไม้ เล่มนี้ผมทดสอบฟันไม้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คมดีนะครับ นี่ครับนี่สังเกตเห็นรอยยางไม้ไหมครับนี่ ดำๆนิดๆนะครับ ยังเก็บไม่หมด คือผมจะทดสอบก่อนนะครับ พอทดสอบเสร็จผมก็มาขัดผ้า ขัดผ้าขัดฝอยเก็บยางไม้ออกนะครับ เนี่ยครับ เห็นนิดๆนะครับเนี่ยรอยยางไม้ นี่ครับ ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่ครับทั้งหมดนะครับ สอง สี่ หก เล่มนะครับ ทั้งหมดขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อน ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ แล้วก็ปาดผิวเก็บงานด้วยเครื่อง เค เอ็ม จี นะครับ เครื่องขัดกระดาษทรายแบบสายพานนะครับ นี่ครับเครื่อง เค เอ็ม จี นะครับ เล่มนี้เล่นหมุดเยอะมากนะครับ สอง สี่ หก เจ็ด ตัวครับ เป็นหมุดขนาด สองจุดเก้า หมุดทองเหลือง สองจุดเก้า ก็แพงนะ เส้นหนึ่งก็ สามสิบสี่สิบ บาท อ่ะ มาดูครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทั้งหมดเลยดีกว่าครับ ทั้งหมดราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เหล็กแหนบ ตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ทั้งหมดราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เล่มที่สอง ความยาว สิบจุดแปด นะครับ ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วนะครับ สัน หก มิลไล่ปลายนะครับ นี่สันตรงเดะ ด้ามก็เป็นไม้พยุงนะครับออกโทนดำแดงนะครับ นี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สวยมาก เล่มที่สามนะครับ มีดแคมป์ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง ครับ สันอยู่ที่ ห้า มิลครับ ด้ามเป็นไม้พยุงนะครับสวยมากนะครับ โอ้ดูด้านนี้ครับ ด้านนี้ลายสวยมากครับตรงกับตาไม้พอดีครับมันเป็นตาไม้นะครับ ลายมันเลยสวยครับ พวกนี้เป็นส่วนของรากนะครับ ถ้าไม่ใช่รากก็คือลายจะไม่เป็นแบบนี้ครับ ส่วนรากอะลายมันจะถักสวยนะครับด้ามพยุงนะ ถ้าเป็นเนื้อไม้ก็จะเป็นลายตรงๆนะครับ สวยมากครับ เล่มที่สี่ครับ มีดแคมป์เหมือนกันครับ ตัวนี้ใบยาวหน่อยนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ สอง สองจุดสอง ครับ สันก็ หก มิลครับ ห้า มิลก็ไม่เชิงครับประมาณ ห้าจุดห้า ครับ สันกำลังดีนะครับ นี่ดูการเก็บงานครับ ดูดูด้ามครับนี่ เห็นไหมครับ ดูลายไม้ ไม้พยุงเป็นไม้มงคลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอยชุบนะครับ ต้องสะท้อนแสงหน่อยนะครับ นี่ครับเห็นรอยชุบไหมครับ เส้นขาวๆ เส้นตัดตรงนี้ครับ เป็นเส้นเล็กๆครับยาวมานะครับ นี่คือรอยชุบนะครับ ส่วนตรงนี้จะแข็งเป็นพิเศษนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ความแข็งก็จะน้อยลงมานะครับด้านบนก็ อาจจะแข็งนิดนึงนะครับอาจจะไม่มากนะครับ ต้องสะท้อนแสงให้เพื่อนๆดู นี่เนี่ยเห็นไหมครับเส้นเล็กๆเดี๋ยวดูเล่มอื่นดีกว่านะครับ เล่มที่ห้าครับตัวนี้จะเป็นทรงมีด มีดเดินป่าของจริงเลยครับมีดปาลังมีดอะไรเงี้ยสวยมากเล่มนี้นะครับ มันจะเก็บไว้ใช้นะครับแต่ว่ามาไหนๆก็ไหนๆเรามาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ เอาความยาวนะครับสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ส่วนที่กว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ สันประมาณ ห้าจุดห้า นะครับไม่เกินหกนะครับ สวยนะครับ นี่ด้าม นี่ครับ นี่เห็นรอยชุบไหมครับ เล่มนี้สนุกใช้งานสนุกจริงๆนะครับ เอาเล่มสุดท้ายนะครับทรงคัตติ้งนะครับ ตัวนี้จะยาวหน่อยนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วครับ ส่วนที่กว้างที่สุดก็ สองจุดสี่ ครับ สัน ห้า มิลครับ อันนี้ ห้า มิลชัวร์นะครับดูรู้เลยนะครับ ด้าม ดูลายไม้ครับ สวยทุกเล่มนะครับลายด้าม เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนะครับ เล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ